ถ้าช่อง TikTok ของเราถูกโปรโมทกลางสี่แยกกรุงเทพมหานครจะเป็นอย่างไรไปดู ในคลิปนี้เราจะใช้คำสั่ง Animation และ Transition เพิ่มเสน่ห์และโดดเด่นให้กับคลิปนี้ เพื่อนๆเข้ามาที่แอป CapCut บวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ค่ะ แล้วให้เราเลือกภาพที่จะโปรโมทนำเข้ามาสัก ห้า ภาพค่ะ คลิกเพิ่มค่ะ จากนั้นมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งภาพซ้อนค่ะ บวกเพิ่ม Overlay แล้วให้เรานำคลิปวิดีโอที่เตรียมไว้ที่เป็นรูปตึกพร้อมโฆษณานำเข้ามาค่ะ เมื่อเราได้ฉากหลังมาแล้ว แตะรูปฉากวิดีโอนี้ให้เป็นขอบสีขาวแล้วขยายให้เต็มขอบเฟรมเลยค่ะ และอย่าลืมปรับคลิปวิดีโอเป็น เก้าต่อสิบหก ทุกครั้งด้วยนะคะ คลิกเครื่องหมายถูกค่ะ จากนั้นแตะวิดีโอตึกนี้ให้เป็นกรอบสีขาว แล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่ง Cut Out ค่ะ เลือก Chroma Key แตะวงกลมเส้นปะสีขาวเพื่อดูดสีเขียว ปรับความเข้ม สี่สิบ ค่ะ แล้วปรับ Eye Shadow สิบ ค่ะ ติ๊กถูกค่ะ จากนั้นแตะรูปเราก้อนที่หนึ่งให้เป็นกรอบสีขาว แล้วลากไป สี่ วินาทีค่ะ จากนั้นแตะรูปที่สองให้เป็นกรอบสีขาว แล้วลากออกไป แปด วินาทีค่ะ จากนั้นแตะรูปที่สามให้เป็นกรอบสีขาว แล้วลากออกไป สิบสอง วินาทีค่ะ จากนั้นแตะรูปที่สี่ให้เป็นกรอบสีขาว แล้วลากออกไป สิบหก วินาทีค่ะ จากนั้นแตะรูปที่ห้าเป็นรูปสุดท้ายให้เป็นกรอบสีขาว ลากให้เท่ากับคลิปวิดีโอค่ะ จากนั้นเลื่อนเส้นสีขาวไปด้านหน้าคลิปวิดีโอเลยค่ะ จากนั้นแตะรูปก้อนที่หนึ่งให้เป็นกรอบสีขาว จากนั้นใช้สองนิ้วย่อขยายรูปให้พอดีกับขอบเฟรมเลยค่ะ จัดรูปให้พอดีดูสวยงาม ปรับทุกภาพให้พอดีสวยงามทุกภาพเลยค่ะ ปรับหมดทุกรูปแล้ว จากนั้นเลื่อนเส้นสีขาวมาด้านหน้าค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำเสียงเพลงนำเข้ามา คลิกย้อนกลับหนึ่งครั้ง เลือกระบบเสียง เลือกแยกออกแล้ว จากนั้นนำคลิปวิดีโอเสียงนำเข้ามาค่ะ คลิกเพิ่มค่ะ มีเส้นเสียงแล้ว จากนั้นให้เราเลื่อนเส้นสีขาวนี้ไปท้ายคลิปเลยค่ะ คลิกเส้นเสียงให้เป็นกรอบสีขาว แล้วแตะรูปเราให้เป็นกรอบสีขาว แล้วลบทิ้งไปค่ะ คลิกย้อนกลับหนึ่งครั้ง แตะภาพซ้อน จากนั้นเลื่อนเส้นสีขาวไปสุดคลิปวิดีโอค่ะ แตะรูปเรารูปสุดท้าย คลิกที่คลิปวิดีโอ คลิกแบ่งฉาก แล้วลบทิ้งถังขยะไป จากนั้นเลื่อนเส้นสีขาวมาด้านหน้าค่ะ และข่าวดีวิดีโอฉากนี้มีอยู่ในคอร์ส Green Screen Number One ของครูแม่อีสพิมพ์สนใจตินายินดีเป็นพี่เลี้ยงค่ะ หรือถ้าใครอยากเรียนฟรีติ๊นาก็มีกลุ่มเรียนฟรี พิมพ์อยากเรียนฟรีจ้า ขั้นตอนนี้เราจะมาเรียนรู้คำสั่ง Animation ค่ะ แตะรูปเราให้เป็นกรอบสีขาว แล้วมองหาคำสั่ง Animation แล้วให้เรามองหาหมุนเปิดฉาก แล้วคลิกปรับไป สอง วินาทีค่ะ คลิกถูก และเพื่อให้ภาพนี้ดู smooth ขึ้น เราจะมาใช้คำสั่ง Transition แตะไปที่ระหว่างรอยต่อรูปที่สอง มองหาคำสั่ง Blur ค่ะ แล้วเลื่อนหาฝุ่นผง ปรับค่าไปให้สุดเลยค่ะ แล้วคลิกปรับใช้ทั้งหมด คลิกเครื่องหมายถูก เลือก Effect คลิก Effect Video แล้วเลือกหัวข้อแสงสว่าง เลื่อนลงไปด้านล่าง หาคำสั่งทรงกดหนึ่งค่ะ จากนั้นคลิกเครื่องหมายถูกค่ะ จากนั้นมองไปที่บาร์ด้านล่าง เลือกวัตถุ เลือกทั้งหมดและติ๊กถูก แล้วให้เราเลื่อนเส้นสีขาวไป สี่จุดห้า วินาทีค่ะ คลิกย้อนกลับ คลิกเอฟเฟกต์วิดีโอ แล้วให้เราเลื่อนหาดิสโก้ค่ะ จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่าง หาคำสั่งสีสันค่ะ จากนั้นติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ เลือกวัตถุแล้วคลิกวิดีโอทั้งหมดค่ะ จากนั้นคลิกเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วลากไปสุดคลิปวิดีโอ คลิกปรับแก้ เราจะปรับตัวกรองอยู่ที่ ห้าสิบ ค่ะ แล้วติ๊กถูกค่ะ จากนั้นเราจะใส่เอฟเฟกต์หรือสติกเกอร์อะไรเพิ่มก็เพิ่มได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้คลิปสวยๆมาโพสต์กันแล้ว ลองเล่นดูค่ะ